มายายา
มายายามให้แม่ดาก่อนเลยลูก
แบบนี้
เด้อลูก
มันจะมีตัวนี้ถ้าอย่างนี้คือมันมันมียอด
ไหมขากล้องอ่ะ
อันนี้ก็เป็นดอก
มันเลย
อันนี้ก็เป็น
ไม่
ดอกบ้านนามีกี่ดอกน้ำ
แม่ไปลงคลิป
คือยอด
เอาอะไรคะ
เอาคนตัวของน้อง
ที่วางที่
อันนี้จะเป็นดอก
อ๋อแล้วตัวล็อกเนี่ยเป็นอย่างนี้เปล่า
น้ำก็จะมี
ถามเรายังเยอะ
ไม่ใช่ตัวล็อกแบบนี้เป็นตัวล็อกธรรมดา
ลำต้น
กินข้าวอ่ะ ฮะ
จะไปใส่บาตรมือน่ะ
ไม่ได้ไป
ดูว่าก็แล้วกัน
พรุ่งนี้มาก็ได้พี่
ก็ลงอยู่รถเนี่ย
ไปกับลุงมาลงให้ผมก็ได้กลางวัน จะได้เห็นชัด
หาที่หลอก
เออ
เอากินกันอยู่ จะเละ
ไฟมันลุกเนี่ย
อย่าเอาลงจากรถล่ะเอาไว้ในรถอ่ะ
จะไม่น้ำน้ำปลาแตนนะ
ไหนโอ้ยเขามีโต๊ะนั่งอยู่เนาะ
อ๋อมันหนังอันนี้มันย่างสินะกุ้งอ่ะ
เอาลุงไม่กินกุ้งบ่
เรากินมากเราชอบ
เจ็ดโจร
ไปเหลือจะว่ากุ้งนะ
ย่างนี่
นี่น้อยกินหรือยัง
เหลือก็ไปกินแน่
นิตยาเดี๋ยว
มาแบบนี้
นิดนิดนิด
ได้
ขันรู้ต้นซาดก็ไปกินได้เด้อ
ร้านปูป้าจินนาคราชค่ะ อยู่กันหลายชีวิตอยู่ ขั้นส่งไปพยัน
อะไรลูกอะไรคะ
ย่างเงิน
มะนาวไปนี่นี่มะนาว
คะ
ย่างกุ้ง
มะนาวเงินย่าง
ย่างกุ้งย่างหมูกระทะ
ร้องเพลงจือบอให้ฟังหน่อยเลย
ตอนนี้ลุงกับป้าอยู่ไหนคะอยู่สกลนครจ้า
นะ
สกลนครอำเภอพนมนิวาส
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไหนเรียนหนังสือไงเราเรียนหนังสือมา
อืม
อ่านหนังสือยัง มีด้วย
รองเท้าเขาเดิน
ใช่แล้วหนู คุณอ่ะ
เนี่ยสองเล่มดี สามแล้ว
ไม่มากินข้าวหรอ
อืมไม่ไม่เคยกินเยอะ
ปลามือละป้า
ลดแล้ว
โอ้ย
เขาลงมาเขาซ่าแล้ว
อยู่มันได้กินข้าว
เขาซ่าแล้วมันจะเป็นพลสีแล้ว
ไปลุกตอนเช้า
ดังปื้น
ไทย
ไปลูกมากิน
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดได้ไหม
มันจะเป็นพลสีแล้ว
เอามาเฮ้อเนี่ย
เออหนูขย่าเข้าขย่า
แปดได้ไหมเก้าไหม
มาตะเกียบมาตะเกียบไม่แล้วเอาลูกมากิน
ไหน
ลวกมาเมื่อกี้เนี่ย
ย่างไม่ใช่แล้วมันลูก
มันยิ่งลวกมันก็ยิ่งแดง
แม่นายกจานเอาไปทั้งนั้น
ขอบคุณสำหรับกุหลาบของขวัญนะคะ
นี่ก็ย่างเอาบอก
ลุงพลเกิดพศอะไร
สุนันสาธุสาธุขอบคุณนะคะ
เกิดพศสิบเก้าปีนี้อายุสี่เก้า
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เป็นอิสลามไหมเหรอ
อืม ใคร
ป้าปฏิบัติอิสลามไหมเหรอเราอิ่มเลยเด้ไม่กินไม่ทันเลย
ได้กินก็อิ่มแล้ว กินอยู่กินกินกุ้งตัวหนึ่ง
ไหนตัวเลข
แล้วก็กินนี่นั่นน่ะ
โอนเรียบร้อยนะคะหนึ่งร้อยอ๋ออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
โอ้ยอันนั้นเขาเรียกตัวอะไรกันไม่รู้
มันก็เห็นรถตู้หลาย
ดูยังไงเป็นตัวเลข ดีดูยังไงเป็นตัวเลข
สุกแล้วมั้งเนี่ย
ปฏิบัติกิน
ไม้ไปไหนแล้ว
จิ้มแจ่วลวกผักน้ำ
อะไรอ่ะ
ผักอะไรผักผักน้ำค่ะผักผักน้ำอ่ะนะ ภาษากลางเออผักน้ำไหมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักน้ำภาษากลางเรียกอะไร
สุกแล้วมั้งพี่ว่า
ผักน้ำอ่ะ
น้ำเป็นผักน้ำมันผักน้
น้ำน้ำแห้งเราแล้วตื่นน้ำแห้งแล้วเขาลูกปัจจุบันลูกมาคือ เขา
เห็นไหม
พี่ไม่กินเหรอพี่
กอมันจะใหญ่มากนะ
อืม
แต่ว่าแถวแถวบ้านเรามันจะ
คุณอนุวัฒน์จะกินอะไร
ไม่ใหญ่มาก
เจ้าละกินอะไรกินกุ้ง
เขากินต้มกระดูกหมูพร้อมหนูแล้ว
เค็มจริงป่ะ
ฮะไม่ได้เค็ม
หลายคน
ลุงหยอกใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณ
เค็มเด้อ
พิพัฒน์รุรักษ์
ซิมดูเอง
วาย
สาครสาคร
เฮ้ยฮักฮัก
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
เลี้ยงทุกคนที่นา
แบบลุงเขากินแบบอันนั้นไง
หมูกระทะแล้วก็ซื้อ
กินเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
กินเปรี้ยวกินโน่นกินนี่กินมะขามกินอะไรแกมานานนี่แกก็มาเค็ม
ก็สิบสาม
โอ้ย
ค่อยไปชิมมากินก็ยังไม่เค็มเลย
ห้าอะไรมันไม่มีเลขห้า เลขอะไร
เพิ่ม
เออเลขสี่เลขอะไรดิ
จะจะให้ลุงกับคุณอนุวัฒน์หน่อยกุ้งไหมลูก
มันไม่มีเลขแปด ยอด เลขอะไรอ่ะนี่เลขแปดอยู่นี่นี่
อยู่หลายคนอยู่หลายคน
แปดอยู่นี่นี่เลขอะไร
เปลี่ยน
ไม่เป็นไรมันลงลงมันลงเตาลึกแล้ว
เอฟซี บอกว่าจะสามทุ่มแล้วบอกเอ้าสามทุ่มเลย
ว่ายังไม่ถูกเลย
ค่อยง่วงนอนนี่กินตั้งแต่ตีสอง
เอาเลขอะไรเลขอะไร
สามทุ่มแล้ว ไอเราก็นึกว่าแต่สองทุ่ม
อันนี้เลข
เออเรากว่าจะเสร็จเนาะ
ได้จ้าได้จ้า
ใช่ใช่
ดูหัว
มันต้องมันต้องแกะมันต้องแกะเองนะคะ
เอาไปให้อันนั้นนะ
เอาจานมาหน่อย
ทำไมเราบอก
อ๋อ
เดินทางกลับสิบสาม ผักขึ้นอยู่แถวไหนป้า มันจะอยู่ริมริมห้วย ริมห้วยริมคลอง
วันคล้ายวันเกิดแม่สาครนะคะ เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็มี เออป้าก็เลยซื้อกุ้งมาด้วยเนาะนะคะ
ไม่มีลำห้วยมันก็อยู่สระมันก็อยู่ไปบ้านในที่น่ะสระแล้วก็ปลูกผักน้ำ
อืมยังไม่มีคนกินเค้กนะเพราะจะกินหมูกระทะและกุ้งก่อน
อะไรครับพรุ่งนี้วันอะไรครับ
เค้กไปกินต่อ
เที่ยวจ้าจ้าถ้าลูกไปเที่ยวปิดเทอม
อืม
เดี๋ยวก็คงจะเป็นสวเอาไว้เอาไว้ให้กินกระปุก
กินได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินกัน
ไม่ได้เมย์จะเมย์มึงอยู่ พูดคำหยาบ
อืม
น้ำซุป น้ำซุป
คุณสุนันท์ทำไมกิน
อืม
น้อยจังป้า
ว่าแต่บ้านไม่ใช่ของถนัดนะนี่
ต้มมัดหมดหรือยัง
ยัง
ต้มมัดเหลือประมาณสองสามมัดตรงนั้น
เออเดี๋ยวเราไปไว้
อืมกิน
อุ่นไว้อุ่นพรุ่งนี้ดิ
ย่างกินก็ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยพอจะอย่างนี้
ไปไปกินแม่เรา
ไปปรุงออกคืนมาแดกเฮานี่คืนน้อยทานทานน้อย
จ้าลุกไปทางนั้นเร็วก็ห้ามไป
ตะเกียบเกียบห้ามันเด็ก
เอฟซีอย่าน้ำลายไหลเออตอนสามทุ่มนะ
หรือว่ากินทั้งหมดเราอิ่มแล้ว
แม่ลูกยังยัง เดี๋ยวว่าลุงเราเดี๋ยวลูก
อืม
เอาในกระดาษกระดาษวาดการ์ตูน
ลุงได้กินกุ้ง
เฟิร์นเฟิร์นย่างให้คุณลุงบอก
อยู่แต่ว่าไม่มากอ่ะ
นี่จ้าไม่ใช่อื้อ
แมนแมน
เอาเนี่ยมาลูกนั่นนี่นะโลกแล้วนี่
ไปเอาไปให้ลุงก่อนอ่ะพอแล้วเต็มจานแล้วนั่นน่ะ
เพื่อนพี่โอม
เออเอาไปให้ลุงก่อนไปลูกไป
ได้อยู่กินเลยนี่เขาได้แล้วเจ้าร่วมมาให้
เอา
นี่
นั่นน่ะกุ้งเนี่ย
เอาไปลูก
ไปไปให้ลุงให้ลุงก่อน เอออย่างนั้นให้ลุงได้กินหน่อยโอ้
ประมาณสักสิบตัวก็พอไม่เอาเยอะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละจานนั่นแหละ
ตัวก็พอไม่เอาเยอะ
ลง
แล้วออกแม่ตัวใหญ่นั่น
พี่วรวีอร่อยทุกคนนะคะ
ขี้ขี้ว่าตัวใหญ่ออกไหม
แอน
มัดกุ้งก็เรากุ้งมันแท้
แอนมันแอนมันคีบตัวใหญ่ออกมา
เมื่อกี้ตัวใหญ่ขี้ออกหรือไหม
บอกว่าลงลง
อืมอืมแผนกย่างบนนั่นน่ะ
เพื่อนก่อนนี้น้องเฟิร์นสวยที่สุด
อันนี้ที่หมูกระทะ
อ๋อเขาอ๋อรอย่างเขาย่างไง โอ้โห
ย้ำค่ำค่ำค่ำแรง
ทำให้คนอื่นกินมีความสุขลูก
มีบ่อน้ำจิ้มกุ้งอ่ะเดี๋ยวน้ำเหลวๆเนี่ย
อย่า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 ลืมกินตัวเองบ้างเนื้อคนย่าง ไม่ใช่ย่างแล้วไม่ได้กินตัวเอง
คีบลงไปแล้วค่อยเลี้ยง
สาธุได้น้อยมากก็ด้วยแรงศรัทธาใช่ค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ การทำบุญได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
เอาวาดเลย
นะคะค่ะ
ไม่เป็นเลยเจ้าเจ้านางเบียดเฟิร์นควรนางฝั่งนั้น
มะม่วงอ่ะแซ่บแซ่บ
ๆก้อนมันต้องยานคนหรือยานคน
เออ
นี่แม่ยานเจ้าละ
มันหนังเบียด
มาตั้งพี่มาตั้งฟังพี่มันไม่หนังมีไหน
ไม่คนคนย่างกุ้งเขาก็เลยเบียดไปด้วย
ไม่ไม่เอกกำลังอยู่ทางนู้น
เออเออ
เขาต้องการแบบ
เออ
ครอบครองตรงนี้หนูให้เขาเลย
เออ ให้เขาเลย เออ
มันจะหยดใส่หัวนะ
หมูไปย่างให้ต่อ
อร่อยนะ
หายนิดเอากินอิ่มแล้วบ่ไปไปกินหน่อยนิด
คุณจันจิลา
ดูถึง
จำหนูได้ไหมคะจ้า
เออเออเอาทายไป
จำได้
เออเจ้าก็ไปนั่งแล้วแม่จะได้เห็นน่ะ
คุณแชร์ไลน์ให้นะคะ
Happy birthday คุณแม่สาครนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค่ะ
ข้าว
อืม
จัดเตรียมถุงว่าจะจัดหนัก
ตอนนี้หรือเปล่า
อืม
เขาตั้งอันนี้อยู่
ของตัวเองปากถุงมันหันไปหาตัวเอง
ได้จำได้ มีมาแล้วมาสั่งมา หนาวกุลี่นั่ง นั่งผิงไฟได้นี่
บอกว่าสดๆเลย
ฝนตกแล้วหนาวเลย
มากเลยเนาะ
เมื่อวานเมื่อวันก่อน
นี่นี่ถ้าร้อนน่ะ สงสัยจะ
พอวันนี้
เหงื่อแตกเหงื่อแตนกันทุกคน
ฝนตกแล้วหนาวเลย
อันนี้ อันนี้อากาศเย็นสบายแล้วก็เลยย่างได้
ต่ำลงต่ำลงดึงมานะ
อย่าง
พุงยงไตมันเลย
ย่างเตานะ
อืม
เออทานมันหน่อยลงเอาลงตาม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 ทานจากทานสิบก้อนเป็นทานสองก้อน จะได้กับจี้
มันสูงเกินไปมันไม่สูง
จะได้กับจี้กุ้งเอา
ถ่านตรงนี้น่ะไม่เติมเลย
ทานทานมีสองกระสอบใหญ่มาเริ่ม <laughs> ยอมใส่
หาไม่เตือนเลยค่ะ
ไว้ไว้ไว้
ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไลฟ์ตอนแรก กรุงเทพฝนกำลังตก
เอาละ
คนไปไหนครับคนนั่งอยู่ข้างบนค่ะ ป้านั่งอยู่ข้างล่าง
เออเอามาหน่อยเอามาหน่อย
อืม
ไม่มีซุปบอก